สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุค้นฮะ
เห็นกบแล ว เห็นกบ
เห็นกบสมองสบอนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก วันนี้ยินดีหับชมส่งของแม่ต้าพี่น้อง แล้วกันมาขุดกบพี่น้องเอ้ย แล้วกันมาหาเลาะขุดกบตามทง มากันสามคน สาวบวชนาเพิ่นก็บ่ได้อยู่เด้อ นั่นนั่นนั่นขุดมึงดูคือเป็นน้ำ นั่นแหละ มาเมา เป็นน้ำเยอะ ฮะ เป็นอยู่น้ำนะ อ่ะหนะไม่แย่นะ มึงดูไม่แย่ไหม
ไม่ใช่
ขุดกบขุดกบ ไปดีปะลุงนะลูก
ไปสิค่ะลูก
หลามายังนี่
กบ
ฮะ ขุดกบใช้แต่จะกบแล้วตัวน่ะ
ได้โตดี
ในตัวเดียว
ว้าว
ไปกระปูบ่ ฮะ อ้าวแย่กระปูนะ เป็นน้ำนะ
แม่มาเอาอ่ะแม่กับปูนี่
อ้าว
ปู
กระปูนะ แย่น้ำกระปูนะสะ <laughs> ไปเลาะไปผู้เลาะลงไปผู้ ได้ในน้องเราไปเบิ่งดูค่ะ น้องบอกควายเนี่ย มาเลาะขุดกบพี่น้องขารุ่นเสียจากโตอ้ากระปู เต็มจ้าลูกมันกี่แตกเลย มาเลาะไปนำกันพี่น้อง ลักษณะก็ไปน้ำอีกมันเนี่ย นางเก่งได้บ่ให้อุ้มอีกได้ไปไกลกะ เก่งบ่ เก่ง <laughs> เออเก่งยันยกโป้เลยไปเนี่ย
เอ้ยอ่ะ
ยังไงพวก คนเก่ง แต่ก็บริชน เอาเครื่องเพียงข้อก็ไปได้ วาสนาคนเก่งวาสนา ฮะ ยังเขียนน้อยๆ ไห้ ซ้ำนี่ ซ้ำได้ลูก ฮะ
ดูพี่แม่
ไหน ตัวน้อยลูกว้าวกะยะ เนาะ เขียนหรือกบ
นี่นะ
มันไม่ยังอีกเลย โอ้ย
ผู้บักงามมันค่ะบ่มีครบ
อืม
มันไปใช้เบิด
โอ้บักงามบ่มีกบ
หน้าคือไงมันบ่มีตั้งบ่มีครบครบ
บ่เขาหู้บ่วะ
ฮะ
มันบ่เขาหู้บ่กบ เลาะทงพี่น้องเลาะทง อืม อ่า
ปู
ได้แล้ว ใช่ ไว้เอาไหม
ว้ายกบไปไปเสียงสี
<laughs>
จับแห้งๆ
ไปปล่อย
ไปพู ของไป เธอจะปล่อยไปไม่ได้นะขึ้นมาตั้งนานกว่าจะเจอ ไปดีปะลูก เขียดน้อยไหม
ใส่ลง หยัดมือลงน้ำ
อ้าวเอาลงมาได้ ลงไปได้เออ
สรุปบ่ฮอดทงที่สี่ <laughs> ทงที่สี่อย่างบ่ฮอดเลยวาสนาเลย ขอขี่อุ้ยล่ะ เอ้า
โอ้ ทางที่บาดดิ
วาสนา วาสนาขอขี่อุ้ยแล้ว ทงที่สี่อย่างบ่ฮอดแล้วไปบ่ไหวแล้ว ยอมแพ้แล้ว <laughs> ขี่อุ้ยแล้วบาด <laughs> เมื่อยเลยอย่างบ่ฮอด
พ่อจับมา ตกเด้อวิ่งลงนี่บ่ได้เอาได้นี่
ตกตก <laughs> ตกตกตก มาแต่หาคูดก็บ่ได้อยู่ได้พี่น้อง สิลงไปเบิ่งเท่า จักสิมีหรือบ่พี่น้องเอ้ย พระเจ้าสั่ง ก็บ่หลายดอกพระเจ้าสั่งก็สิบพัน สิบพันกับเงินพี่น้องก็สิได้ สิลงไปเบิ่งสักก่อน มีหรือบ่มี บ่ได้ลงแต่หึงละมันก็ เดี๋ยวก็มันอยากเกิดแต่ก็บ่จัก ถ้ามันอยากเกิดก็สิได้กลับมา ไปหาขุดกบต่อมาแล้ว มื้ออื่นจังสิเฮียน ขุดคุมมักอึต่อ แดงเอาไปขุดกบก่อน ได้พักบ่ได้ผ่อนดอกพี่น้องเอ้ย แล้วเขาก็ได้บ่ได้อึดแต่เวียก เวียกนี่หลายขนาด จักสิโง่ใส่หยังใส่ยา เดินมาคำมา อยากหลายโพด ดูน้องเท่าอีกก่อนพี่น้อย เบิ่งสะก่อนมีหรือบ่มีละ มีบ่มีค่ะมันหู บ่มีกลับมา มีก็เอาไปหาเขาเจ้า เขาเจ้าสั่ง น้องเท่ากับน้องเก่าหั่นแหละพี่น้อย น้องลุ่มมาละ น้ำสิไปตาสิเย็นอยู่ดอกน้ำนะผมทรง ลมวีวี ลมพัดวีวีเลย อยากได้เงินเพิ่นน้อย ได้ไป ห้าพันสิบพันกับเงินนั่นแหละเพื่อสิหาได้ บ่ได้ง่าย หาเงิน บัดใส่เนี่ยโอ้ยคราวเดียว ใส่เงิน เพราะว่าเครื่องใส่มันแพงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังหรอก เป็นแผบเป็นสบู่ยาสระหัวก็แพงแพง เนี่ยเฮาเฮ็ดเอาบ่ได้เฮาก็ได้ซื้อคือเก่า เป็นอัน แป้งนัวเป็นเกลือเนาะ พริกยังว่าเฮาบ่ค่อยได้ซื้อ กินมาพริกจากของ เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ได้ซื้อกิน ถ้ามีแต่อย่างแพงๆพี่น้องเอ้ย เป็นยาสีฟันสบู่ยาสระหัวก็โอ้ แพงซุมื้อนี่ อันหนึ่งห้าสิบหกสิบบาท อันละสามบาทนะบ่มีละ อันละแคบกระทงหนึ่งร้อยกว่าบาท ทุกอย่างแพงเบิด น้ำให้หน้าแม่บ่ลูกนะยังอยู่พี่น้อง ยังบ่ได้แห้ง <laughs> โอ้ ยังเต็มให้อยู่ อัดไว้ ตาอัดไว้ให้มันอันบ่มดิน ลมพัดวีวีเป็นตะนาวซะเด้ คิดหอน้ำเย็น แต่มันจำเป็นอยากได้ของเพิ่น เลยเบิ่งน้องก่อน นี่เลยบ่มีแล้วพี่น้อย ดูเบิ่งนำกัน ได้เลยบ่ได้ เท่ากับ มันนั่นแหละ น้ำมันลาย เอาได้หรือบ่แหละ สิมีหรือบ่ อ่ะเอาเท่าก่อนพี่น้อง หดน้องเท่าเลย